เดี๋ยว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นาวาอยากจะมาทำอะไรครับ เห็นบอกแม่ตั้งแต่เช้าเลย จะมาต่อ
แม่ไม่
เป็นรูปอะไรครับ
บ้า
เป็นรูปบ้านเหมือนเดิมเหรอ แต่มันมีบ้านที่มีรายละเอียดต่างไปไหม ต่างไปจากรอบที่แล้วไหม
อืมใช่
อ่าลองดูซิแล้วเล่าเพื่อนๆฟังด้วยนะ
เอาเอาหน้าต่างมาต่อกันก่อน
อ๋อ
อืม บ้านกับหน้าต่างต้องอยู่สองชั้น
อืม เป็นบ้านสองชั้นใช่ไหมครับ
มันเป็นเป็นบ้านหนึ่งสองสามบ้านสามชั้นดีกว่า
ลูก ลืม เอาบ้านสามชั้นโอเค ลืมลืมไม่เป็นไร ไว้รอบหน้า
เพราะว่าหนูมีลูกเยอะหนูก็เลยต้องทำทำบ้านสามชั้น
หนูมีลูกเยอะเหรอ
อืม
กี่คนน่ะ
ตั้งหลายคนเนี่ย
โอเค
ทำไมต้องสร้างบ้านหลายชั้น
อืม ต้องสร้างบ้านหลายชั้นเพราะมีลูกเยอะใช่ไหม
อืมใช่ นี่หนูกำลังตั้งใจอยู่เนี่ย
หนูกำลังตั้งใจอยู่ โอเค
แล้วก็ ชุบ
อ้าวทำไมต้องเป็นทรงนั้นนะเพราะอะไรอ่ะ อ๋อ
นี่สไลด์ออกมา
อือฮึ
เดี๋ยวหนูลองให้ตำรวจเทสก่อนว่าได้ปะ
ตำรวจเทส ตำรวจก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เหรอ
เทสได้แล้ว
ใช่ปะ แล้วตำรวจเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้หรือปะ
แดดแต่ เอาค่ะ
ไหนให้เพื่อนๆดูตำรวจหน่อยสิ โอเค
เอาสิแหละ
อ๋อมีคาวบอยด้วยเหรอ โอเค มีคาวบอยหนึ่งคน เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นชัดหรือเปล่านะ จึ๊กจึ๊กจึ๊กเห็นไม่ชัดอ่ะ ไม่โฟกัสแต่ลูก อ่านี่คาวบอยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ตำรวจ ถึงตึง อ่ะไกลๆอย่างนี้ โอเค อ่ะ เอาพี่คาวบอยพี่ตำรวจไปทำหน้าที่ต่อครับ <laughs> มองอะไรอยู่
นี่
อืม
คาร์บอยเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ไล่ภัยพาเนตไพเนต
จะคาวบอยเป็นเจ้าหน้าที่ไล่ pirate เหรอคือยังไงอ่ะ
ใช่ ก็พอมี มีโจรสลัดมาก็ไล่ได้เลย
อ๋อคาวบอยเป็นคนไล่โจรสลัดเนี่ยเหรอ อืม
แต่ตำรวจเป็นตำรวจเป็นคนจับโจร
ทำไมเราต้องเป็นให้คาวบอยไล่โจรสลัดอ่ะลูก เพราะอะไรอ่ะ ทำไมไม่ให้ตำรวจไล่
ก็คาร์บอยวิ่งเร็วกว่า
อ๋อ วิ่งเร็วกว่าตำรวจเหรอ แล้วเราไม่ให้ตำรวจไล่โจรสลัดเหรอ
ใช่เพราะเพราะว่าตำรวจวิ่งวิ่งไม่ทันเพราะว่าโจรสลัดวิ่งเร็วมาก
อ๋อ เลยต้องให้คาวบอยช่วย โอเค โอเค
คาร์บอยวิ่งเร็วมากอ่ะ
อื
จับได้เร็วเลย
ม อือหือ
แต่ความเร็วไม่เท่ากันนะ
จ้ะ ตกลงตำรวจวิ่งช้ากว่าคาวบอย แล้วระหว่างคาวบอยกับโจรสลัดใครวิ่งเร็วกว่ากันอ่ะ
คาร์บอย
โอ้คาวบอยก็เลยจับโจรสลัดได้ทันใช่ไหม
อืม
อืม โอเค โอเค แล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านของใคร เป็นบ้านของคาวบอยหรือโจรสลัดหรือเป็นบ้านของตำรวจ หรือเป็นบ้านของนาวา
ก็หนูทำทำเลให้ลูกของหนูไง
อ๋อ เป็นบ้านของหนูสร้างสร้างไว้ให้ลูกๆของหนู โอเค
ใช่ คาวบอยก็ต้องลองเทสนะติดหมวก ตำรวจเทส นะก็ติดหมวกมาแขวนแบบนี้ได้
อืม แขวนไว้เลยเหรอนั่นน่ะ
แขวนไว้เลย
<laughs>
แบบ เย้ตก ปม เฮ้เฮ้ อืมอืมอืม อืมอืม บ๊อบปอม บ๊อบปอม
แล้วบ้านหนูใกล้เสร็จยังเนี่ย มีสไลเดอร์แล้ว อ๋อ ตกลงเป็นบ้านสองชั้นหรือสามชั้นนะ
ตอนฉัน
อืม
คุณนี่อ่ะ
โอ้โห มีอะไรอยู่ชั้นสามด้วยน่ะ คืออะไรน่ะ
เอานี้มาต่อข้างบน เอาวงล้อมาต่อข้างบน
อืม อ๋อ
เอาวงล้อมาติดข้างบน
โอ
สวยๆบ้านจะได้สวยๆ
้ อ๋อสวยๆเพื่อความสวยงามนะเหรอ
อืม
อืม อืม มันจะรับน้ำหนักได้เนาะ นาวาคำนวณแล้วใช่ไหม
อืมคำนวณแล้ว
อืม
มีต้องถักเหรียญ
อ๋อต้องสามเหลี่ยมอ๋อโอเคอ๋อจะได้รับน้ำหนักไว้ได้ด้วยใช่ไหม
นี่แต่นี้ไม่ใช่สีเดียวกันต้องใส่แบบนี้
อ่ามันเป็น อ๋อโอเคเอาที่มันเป็นเซตเดียวกันใช่ไหม หูข้างบนนี้เราทำอะไรได้บ้างนะเนี่ยชั้นสามอ่ะน่าสนใจจังเลย อื
เราเล่นเกมก็ได้
ม อืมโอ้แต่อีกอันนึงที่แม่ดูมันก็น่าจะสไลเดอร์ลงมาได้ด้วยเนาะ
ดูน้อง
ใช่ไหม
เนี่ยแต่ว่ามันพื้นไม่ดีอ่ะ
อ๋อพื้นไม่เรียบโอเค
เนี่ย แสงสไลเดอร์มันไม่ได้ ให้คาวบอยเก็บก่อน ไม่ได้มันกำลังจะตก
<laughs> แล้วเราต้องเปลี่ยนเป็นพื้นเรียบใช่ไหมจะได้สไลเดอร์ได้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าหนูต้องเอาเป็นหน้าต่าง
อ๋อโอเคโอเค
มีมีมีที่ระบายอากาศอยู่ข้างในด้วย
อืมทำไมเราต้องถึงมีที่ระบายอากาศอะครับ
ต้องก็อากาศมันเข้าไปแล้วมันระบายออกมา
อืมมันทำให้เราช่วยให้เราอะไรเหรอ
ช่วยให้เรามีอากาศหายใจ
อืมมีอากาศหายใจ
นี่เอาหน้าต่างมาติดด้วย
อือหือ
ต้องเอาเน้นมาติด แต่จะต้องยกขึ้นไป
ทำไมอ่ะ
เพื่อเครื่อง รับน้ำหนัก ให้เบาลง
อืม อืมรับน้ำหนักให้เบาลงโอเค
นี่จะมีหน้าต่างปิด นี่ ปิด ไป แบบนี้พอเราเอาออกก็เอาออกแบบนี้ แล้วก็มีรางรถอยู่ข้างนอกบ้าน
อืม นาวาเพื่อนๆมองไม่เห็นนะครับต้องขยับไปฝั่งโน้นแหละ
แต่แป๊บเดียวนะ
ได้ครับ
แป๊บเดียวไม่ต้องใส่ก่อน เพราะว่ามันแป๊บเดียว
อือหือ
มันมีรถ
ไหนดูซิมีรถอยู่ใช่ไหมอ๋อโอเคแล้วรถนี้คือมาจอดที่หน้าบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ มีทางขึ้นรถด้วย
อืมโอเคเลยโอเคเลย อือหือ เป็นบ้านสามชั้นแล้วก็มีมีสไลเดอร์แล้วมาต่อที่รถด้วย นี่มีคนอยู่ในบ้านกี่คนนั้นเนี่ย
นี่
หืม
ขึ้นแล้ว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 รถติขึ้นแล้ว มาแล้วมาแล้วจะจะขึ้นรถแล้ว บึนบึนบึน ขึ้นไปแล้ว ตุ๊บ ปื
อืมรถออกมาแล้ว
น นี่พอรถงดสักตางแล้ว อันนี้ก็จะยกขึ้นแล้วก็ยกลง
หืม
นี่ใจจะยกขึ้น จะยกเพื่อปล่อยรถ
ทำยังไงนะยกขึ้นยกลง
ให้วิ่งไปแบบนี้
อ๋อโอเค
ให้วิ่งไป ให้วิ่งไป
อือหือ
เนี่ยพอจะไปแล้วน่ะ
อือหือ
ก็จะวิ่งไป
อืม
แล้วพอถึงที่หมายก็จะเปิดประตู
อ๋อพอถึงที่หมายแล้วเปิดประตูเลยใช่ไหม
กลับดีกว่า
เสร็จธุระแล้วเหรอ ไม่กลับเร็วจัง
เน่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 
ใครแล้วใครเป็นคนขับรถเหรอ
สโลว์ ทำนี้ไง
ใคร อ๋อรถคันนั้นเป็นคนขับรถคันใหญ่เนี่ยเหรอ อืม
ทุกคันก็เป็นคนขับ ทุกคันแหละมีทุกคัน
อืม อืมรถทุกคันเป็นคนขับรถโอเค
ติ๊กติ๊กติ๊ก ติ๊กติ๊ก อืม ปืน รถกลับ
อืม รถกลับมาที่บ้านแล้ว แล้วพี่ตำรวจกับพี่คาวบอยนอนนิ่งมากเลยอะ
นอน
ยืนยืนไหมอ๋อนอนเหรออ๋อนอนตรงนั้นเหรอ
นอนตากแดดอยู่ตรง
อ๋อนอนตากแดด ทำไมต้องนอนตากแดดเนี่ย เพราะอะไรต้องนอนตากแดดกันล่ะเนี่ยสองคนนี้น่ะ
อื ม
อ่ารถมาจอดแล้ว
โอเค
รถมาจอดแล้ว อ๋อเทียบ
บึ้
รถเหมือนรถเทียบท่าใช่ไหม
งเทียบท่า
เหมือนเรือเลยเนาะ คล้ายๆเรือเลยเนาะ รถนี้มีเทียบท่าด้วย อืม
เปิดออกมา เทียบกับ
อืม อ๋อ เปิดมาเพื่อจะได้ อ๋อ เป็นเหมือนที่เราเวลาเราขึ้นเครื่องบินอะ ที่มันเป็นงวงช้างอะใช่ไหมลูก เดินเข้าไปในเครื่องบินอย่างนั้นเลยใช่ไหมคล้ายๆเลยใช่ไหม
ที่มันเป็นงวงช้าง
อ๋อคล้ายๆเลยเนาะ
เข้าเข้าบ้านไง
อืม รถเข้าบ้านแล้ว แล้วสองคนนี้เขานอนตากแดดเขาไม่ร้อนเหรอลูก หืม เอาเขาเข้าไปอยู่ในบ้านได้ไหมอะสงสารจัง
ก็ของเขาสองคนไม่มีชั้นของเขาเลยนะ
เอาเหรอ โอเค ต้องอยู่นอกบ้านอยู่สองคน อ่ะแล้วสองคนนู้นล่ะ
ก็นอนตากแดดอยู่ตรงนั้นแหละ
นอนตากแดดอยู่เหมือนกัน โอเค ไม่มีห้องของเขาเลยเหรอในบ้านเนี้ย โอ้โห เป็นห้องของพี่รถอย่างเดียวเลยเหรอ อืม โอเค โอเค ฮะ ใครมาเอ่ย อ่ะงั้นวันนี้เรารีวิวเสร็จแล้วใช่ไหม
ยัง
ยังเหรอ โอเค